ไป
ไม่ต้องส
ขนของ
สวีดงสวีดัด
เอา
มา
กูกูอีกแล้วสิ ยก
เสือเสียม
เดี๋ยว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 
เออโตกะเดย
ลูกน้องกูแต่ละคน
เอา
ไม่เคยช่วยยก ยืนดูเจ้านาย
ไป
หลวงพ่อเสื้อผ้าเยอะมากเลยนะเพราะลูกค้าเอามาให้ด้วยนะ เสื้อผ้าผู้หญิงเสื้อผ้าอะไรเต็มไปหมดเลย
แล้วก็พนักงานในเต็นท์ด้วย
เดี๋ยวฝากฝากหลวงพ่อให้ให้ใครมาช่วยแยกก่อนแล้วกันเนาะนะเพราะผมไม่ได้แยกมาเพราะผมเอามาหมดเลย เอามาหนึ่งคันรถอะเสื้อผ้าล้วนๆ
เอา เอามาได้ก็ยกขึ้นรถหลังรถเลย
อืม อืม อ่ะยกเอง โอ้ยมาเยอะใช่หรอ เดี๋ยวจะไปพิษณุโลกเลย ทำออมหมา เยอะจริงๆยัง
เอาไปทำ เอาไปทำไมพิษณุโลก
ไม่ช่วยแล้วยังจะ
โอ้ยโอ้ขอโทษขอโทษ
ยังจะมาขวางทางอีกอุ้ยมีผ้าถุงด้วยวะ ที่ไหนวะที่เขากินหมากันนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะสกลสกล
อ๋อตะโกนตะโกนพูดผิด
เฮ้ยอย่าอย่าไปพูดอย่าไปพูด
อ๋อ ขอขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
บุรี
ไม่ไม่แค่เคยอ่านแค่เคยอ่าน แล้วมันมันแวบในหัวเสียงในหัวมันมันดังไปหน่อย
เสียงในหัว
นะขอขอโทษพ่อแม่พี่น้องด้วย ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยหนักมาก
เฮ้ยทรงนี้เหมือนอยู่ อาชีพเกษตรกร แต่ก่อนรู้เลยว่าอ่าเคยแบกข้าวใช่ไหม
ใช่
มึงเคยแบกข้าวจริงปะเนี่ย
จริง
ชีวิตทุกข์ยาก
เหลืออย่างเดียว
นี่ทำงานโรงงานแบกเม็ดพลาสติกอย่างเงี้ย
นี่ ไม่ไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ลางานกูล่ะ
เม็ดพลาสติกนี่แบกสามสิบโลนะ
โอ้ยหมื่นโอ้เยอะมาก
เออเยอะจริง
อันนี้ที่คุณบิ๊กไปทำบุญมาด้วยนี่
เทียบ
นะครับ อ้าวโมทนาสาธุ
อ้าวสาธุนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับก็ เอาเสื้อผ้ามานะไม่ว่าจะจากของผมเองนะครับแล้วก็พี่น้อง
ของ เอฟซี
ที่ผ่านไปผ่านมาเอามาดอกไว้ให้แล้วก็วันนี้เอามาถึงหลวงพ่อแล้วเดี๋ยวหลวงพ่อเนี่ยจะเอาไปตามนี่นี่นี่ดูนี่เลยเห็นไหม
ครับ ครับ นี่นี่นี่ ทำไมถึงชอบมาที่นี่เพราะอย่างนี้นี่ไง
เพราะหลวงพ่อไปจริงครับไปทุกที่ไปทั่วไทยเลยนะ
อืม
นี่ ไปหมดนี่นี่มาดูมาดูนี่
ไม่ใช่แก อ่า search เน็ตมามาติดนะ
อ่า นี่ให้ตลอดนะเนี่ยให้ตลอดเนี่ยเห็นไหมคนจะ เอาของมาให้ผ้าห่มผ้าอะไรเสื้อผ้า คือผมอยู่กับหลวงพ่อมาโอ้โหตั้งแต่ผมมหนึ่งอะ
มหนึ่ง
เออนะ
ชีวิตนี้ทำทานอย่างเดียวเห็นในเฟซอยู่
เน้นทำทานอย่างเดียวนะ เอาโอเคครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับเฮงๆรวยๆตลอดกาลตลอดไปนะครับสาธุครับสวัสดีครับ